งินทางไกลเงินในอากาศ เงินจากอาชีพการเดินทางได้นะคะใครที่จะบุกเบิกธุรกิจอะไรใหม่ๆก็คือการลงทุนเริ่มต้นบุกเบิกธุรกิจใหม่ๆใครที่ไปทำงานอะไรใหม่ๆที่ยังไม่เคยทำแต่อยากจะทำอันนี้ก็หมายถึงโอกาสในภายโอกาสตอนนี้มันคือความรุ่งเรืองความรุ่งเรืองในเรื่องของการเงินการทอง นะคะ ส่วนใครที่เป็นเด็กก็อยากจะรอเงินจากผู้ใหญ่ก็จะได้เงินจากผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมด้วย ใครที่ทำอาชีพฟรีแลนซ์ ทำอาชีพฟรีแลนซ์อาชีพบันเทิงอาชีพบริการทั้งหลายแหล่อาชีพการเดินทางโชคใหญ่มานะคะ โชคและก็โอกาสมานะตรงนี้เพราะบางท่านมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆ ส่วน ในบางท่าน นะคะก็จะมองแค่ว่า ในบางเคสอยากจะเรียนรู้แหล่งรายได้ใหม่ๆของคุณเองนะ บางท่านมีการเรียนรู้แหล่งรายได้ใหม่ๆนะ ก็คือโชคการเงินนี่แหละมันเป็นคู่ขนานค่ะการเงินหมุนสะพัดขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้นกว่าครึ่งปีแรก ถ้าจะต้องมีรายจ่ายส่วนใหญ่ก็คือรายจ่ายไปเกี่ยวสำหรับคนที่มีครอบครัวซะมากกว่า รายจ่ายการทำบ้านใหม่ได้ไหมได้ มีด้วยนะคะรายจ่ายการทำบ้านใหม่อย่างเงี้ยหรือบางท่านต้องการได้บ้านใหม่ไปเลยอะนะคะบางท่านก็ต้องการได้บ้านใหม่ รวมไปจนถึงที่ทำกินใหม่ ใครต้องการเดินทางไกลเปลี่ยนตัวเองย้ายไปไกลๆเลยค่ะ มีโอกาสได้ย้ายไปไกลๆนะคะ การเงินการทองเนี่ยก่อนตุลาเนี่ยพยายามอย่าให้ใครยืมเงินนะเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหานะ พยายามอย่าให้ใครยืมเงินนะคะจะเป็นปัญหาทวงยากทวงเย็นนะ นะคะ ทวงยากทวงเย็นค่ะเดี๋ยวเงินจะปลิวนะ มีในเรื่องของชีพจรลงเท้ามีในเรื่องของการได้รถใหม่มีในเรื่องของงานที่ไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจต่างถิ่นแดนไกลไปเสนองานอะไรใดๆก็จะนำพาโอกาสการเงินโชคทางการเงินย่อมเกิดขึ้นดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะได้ทั้งราชาโชคและก็มหาจักรเนี่ยได้ทั้งทางตรงและทางอ้อมเลยอ่ะชาวพิจิก นะคะตรงนี้ เด่นมากๆใครที่รอคอยเงิน เงินปลายปีเงินตกเบิกเงินโบนัสเงินปันผลจะมีโชคด้วยเช่นกันใครทำอาชีพไปเกี่ยวข้องกับการสื่อสารงานประเภทออนไลน์รวมไปถึงพ่อค้าแม่ขายออนไลน์ต่างๆนานานะคะก็นำพาโอกาสโชคทางการเงินค่ะใครติดต่อเจรจาก็แล้วแต่อาจจะไม่ใช่ออนไลน์ออฟไลน์ก็ได้ ติดต่อเจรจาพาทีอะไรใดๆก็แล้วแต่ช่วงครึ่งปีหลังเป็นช่วงของครึ่งปีของดวงอุปถัมภ์ นะเกิดโชค เกิดความสำเร็จ